รีวิวเปรียบเทียบ iPad Pro สองพันยี่สิบ กับ iPad Air สี่ ครับมาพบกับผมทีม IT FAST เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเปรียบเทียบระหว่าง iPad Air สี่ กับ iPad Pro สองพันยี่สิบ นะครับ ความแตกต่างและความเหมือนอ่าเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ อย่าเสียเวลาเลย ความแตกต่างหลักๆที่เห็นได้ชัดเจนก็คือกล้องหลังนั่นเองครับ ของ iPad Air สี่ ก็จะมีกล้องหลังหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ สิบสองล้านพิกเซลฮะ กล้องหลังหนึ่งตัว ส่วน iPad Pro สองพันยี่สิบ ก็จะมีกล้องหลัง สอง ตัวพร้อมกับ LiDAR Scanner อีกหนึ่งตัวนะครับ ข้อแตกต่างกัน แล้วก็เรื่องขนาดขนาดของตัวเครื่อง อันนี้จะ สิบจุดเก้า นิ้วเป็น iPad Air สี่ นะ ส่วน iPad Pro สองพันยี่สิบ ก็ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ สีอันนี้คือสี Space Gray ส่วนอันนี้สี Green ครับสีเขียวที่ออกใหม่ของ iPad Air สี่ นั่นเองครับ โอเค เรามาดู iPad Pro กับ iPad Air ที่หน้าจอกันนะครับ หน้าจอแสดงผลเขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมใช้งานมาอย่างเยอะและหนักหน่วงละ ก็เลยหน้าจอจะนิดนึง นี่ฮะ ก็ขนาดหน้าจอจะจะสังเกตได้ว่าขอบของเขาฮะ เห็นไหมเอ่ย ขอบของจอเนี่ย อ่า มันเหมือนมันจะหนาวกันนิดนึงอะถ้าถ้าอ่าขอบดำๆเนี่ย เหมือน iPad Air มันจะหนากว่าหน่อยนึง แต่ถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับ มันเหมือนจะหนากว่าหน่อยนึง แล้วข้อแตกต่างอันต่อไปก็คือ ตัว iPad Pro ครับ เขาจะมี Face ไอ ดี ครับ สแกนใบหน้าได้นะฮะอยู่ข้างบนเนี้ย สแกนใบหน้าได้นะ ส่วนตัวนี้ iPad Air สี่ สแกนใบหน้าไม่ได้ แต่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ตรงนี้ พอดีเครื่องนี้ ผมซื้อให้แฟนผมก็เลยไม่ได้สแกน ปลดล็อกเองไม่ได้ ต้องให้รอให้แฟนมาปลดล็อก แต่ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องดูข้างในเนาะ ไม่เป็นไร ส่วนตรงอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับ เหมือนกันเกือบทุกอย่างดูความหนา อ่า เปรียบเทียบดูความหนา นี่ฮะ พอๆกันเลยครับ ไม่ต่างกันเลยนะ แทบจะไม่ต่างกันเลยอ่า พอร์ต Type C to Type C เหมือนกันแล้ว คือสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายอุปกรณ์มากขึ้น เนี่ยลำโพงเขาเจาะรูเหมือนกันนะ แต่ว่าตัว iPad Air สี่ เขาจะมีแค่ลำโพงสองตัว แต่ iPad Pro จะมีลำโพงสี่ตัวนะครับ รอบเครื่อง ขออภัยนะครับ หน้าจออาจจะเละเทะไปนิดนึง เพราะว่าผมใช้งานทุกวัน หลายเดือนละ ไม่ได้เช็ดเลยนี่ iPad Pro สองพันยี่สิบ แล้วตัวไมค์ตัวไมค์เอ่อตัวไมค์ iPad Pro จะเยอะกว่าด้วย แต่แต่ตัวชิป อ่ะกลับหัว <laughs> ตัวชิปของ iPad Air สี่ เขาจะใช้ชิป เอ สิบสี่ Bionic ส่วน iPad Pro สองพันยี่สิบ ใช้ชิป เอ สิบสอง ซี นะครับ หรือ เอ สิบสอง แซด นั่นเอง ก็เรียกว่า เอ สี่ ถ้าแบบ Single Core แรงกว่าอยู่แล้วแน่นอน แต่ถ้าเป็น Multi Core สำหรับเล่นกราฟิกแรงๆอะไรเงี้ย iPad Pro จะแรงกว่า สำหรับ Render สำหรับคนที่ทำวิดีโอทำคอนเทนต์อะ iPad Pro มันจะทำคอนเทนต์ได้ดีกว่าแรงกว่าตัดต่อได้เร็วกว่า แต่ผมว่ามันก็ต่างกันไม่กี่วินาทีอะ เรียกว่าไม่ไม่ไม่ต้องกังวลอะถ้าคนมีงบแค่นี้จะซื้อ iPad Air สี่ ก็ก็ก็ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เริ่มต้นนะ ตัว iPad Pro รู้สึกจะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ เริ่มต้น แต่ผมซื้อมาตัวนี้มัน สามหมื่น อ๋อ เริ่มต้น สองหมื่นเจ็ดพัน มันไอ้สิบเอ็ด นิ้ว ไอ้อันนี้ สามหมื่น กว่านี่มันเริ่ม สิบสองจุดเก้า นิ้ว อ่า ใช่ใช่ใช่โอเค ผมก็จำไม่ค่อยได้ซื้อมาสักพักละ นานหลายเดือนละตัว iPad Pro ส่วน iPad Air สี่ นี่เพิ่งจะซื้อคือผมถอยให้แฟนผม <laughs> นะสีเขียวสวยนะ ผมว่า สีเขียวกับสี Space Gray Space Gray กับสีออกเทาๆดำๆเทาๆ ไม่ใช่ Silver นะ Space Gray นะ อ่า Silver สีเงิน แล้วตัวแถบเนี่ยฮะเป็นแถบเหมือนแบบเชื่อมต่อกับ อ่า Magic Keyboard ได้ เวลาเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดของ Apple เองได้ แล้วก็ตัว Apple Pencil ผมไม่ได้ซื้อมานะ อ่าเวลาใช้ก็แปะผมไม่ได้ใช้เท่าไหร่ แปะบนหน้าตรงเนี้ย ตรงขอบบนเนี่ย โอเคครับ ดูเปรียบเทียบกันขนาด อ่า เลือกให้เหมาะสมกับความการใช้งานของแต่ละคนเนาะ เพราะว่าขนาดหน้าจอก็ต่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะ ถ้าเสพคอนเทนต์ไม่ได้พกพาไปไหน ไกลๆหรืออะไรเงี้ยอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย ผมว่า iPad Pro สองพันยี่สิบ ตัว สิบสองจุดเก้า นิ้วก็ถือว่าโอเคสุดๆแล้ว แต่ถ้าจะพกไปไหนมาไหนด้วยอะไรเงี้ย ตัว iPad Air สี่ เหมาะครับ แล้วก็สมมติคนที่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องถ่ายรูป ก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครยก iPad ขึ้นมาถ่ายรูปนะ อ่า ก็ใช้ตัว iPad Air สี่ ก็จบเหมือนกัน ก็จบครบในเครื่องเดียวเหมือนกันครับ แล้วสีสันเขาก็โอเคสวยงาม โอเคครับ คลิปนี้ผมก็มาเปรียบเทียบกันให้ดูกันเท่านี้ก่อนเนาะ โอเค แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิว หรือจะรีวิวมือถือรุ่นไหนหรืออะไร ก็รอดูกันต่อไปครับ จะมีข่าวข่าวสมาร์ทโฟนอะไรออกใหม่ หรือว่าจะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารอะไรใหม่เพิ่มเติมก็ ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ